มาริโอรับเสียใจเมืองทองน่ามีแต้ม ยกแมนออฟเดอะแมตช์ให้เปา กุนซือใหญ่ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด รับเสียใจในเกมบุกพ่ายสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง เชื่ออย่างน้อยที่สุดทีมน่าจะมีแต้มกลับบ้าน แต่นี่คือวิถีฟุตบอล หลังจากนี้ต้องไปปรับทีมให้ดีเพื่อต่อสู้ในเกมต่อไป พร้อมยกตำแหน่งแมนออฟเดอะแมตช์ให้กับคณะผู้ตัดสินในเกมนี้ มาริโอ ยูรอฟกี้ กุนซือของทีมกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนำลูกทีมบุกไปพ่ายกวางซงสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง ในศึกไทยลีก เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมสิงห์เชียงราย ที่ไปเล่นศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก และขออวยพรให้สิงห์เชียงรายทำผลงานได้ดีในรายการนี้ สำหรับในเกมนี้ ผมเองก็รู้สึกเสียใจ เพราะว่าเราไม่น่าแพ้ หรือจริงแล้ว อย่างน้อยที่สุดเราน่าจะเสมอหรือชนะ เพราะจากวิธีการเล่นเราสามารถทำได้ เราไม่อยากแพ้ แต่มันคือวิถีฟุตบอล ส่วนเรื่อง วี เอ อาร์ ในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้เล่นมาก่อน และมาเป็นโค้ช การมี วี เอ อาร์ มองว่ามันทำให้เสียอรรถรสของเกมไป เกมนี้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้ดีแล้ว แต่ควรจะดีกว่านี้ และผมเองรู้สึกแปลกประหลาดใจ ในเรื่องของการใช้ วี เอ อาร์ เพราะในครึ่งแรกระบบ วี เอ อาร์ เสีย แต่พอเราตีเสมอได้และกลับมาเล่นในครึ่งหลัง วี เอ อาร์ ก็ใช้ได้ และเราเสียจุดโทษมันรู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวใช้ได้ เดี๋ยวใช้ไม่ได้ ขณะที่จังหวะแฮนด์บอล จะมีเรื่องการดู วี เอ อาร์ ก็สามารถทำได้ ทว่าคนที่ตัดสินควรเป็นกรรมการในสนาม แต่ผมไม่อยากพูดว่าเห็นด้วยหรือไม่ แต่อยากบอกว่ากรรมการในเกมนี้ตัดสินได้ดี และเป็นกรรมการที่ดี และหวังว่ากรรมการที่ลงตัดสินในเกมนี้ จะตัดสินได้ดีในอนาคต และหากผมต้องเลือก Man of the Match ขอยกให้ผู้ตัดสิน และสุดท้ายแล้ว แม้เราจะเล่นดีขนาดไหน นี่คือวิถีของฟุตบอล และเมื่อทีมแพ้ ในฐานะโค้ชผมต้องรับผิดชอบอยู่ดี ผมและทีมงานจะนำไปปรับทีมให้ดีขึ้นในเกมต่อไป เราต้องมองไปข้างหน้า สำหรับทีม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด หลังจบเกมดังกล่าว ทำให้รั้งอยู่อันดับ แปด ของตารางคะแนน จากการลงสนาม สิบเอ็ด นัด มี สิบหก คะแนน โดยนัดต่อไป เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด จะเปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม